ให้โดนใจเด้อเจ้า
นี่อิ่มแล้วพี่น้องจังกินข้าวอิ่มแล้วมีแฮงเว้ามีแฮงหัวแล้วบาดนี้
แล้วแม่ละจะได้ยินบ่ ว่านะกอดเข้าให้หักเขามาเกิดประมาณ
หมอลำขอข้าวมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อตักข้าวตักหยังมาไว้ให้เด้อ
บอเคลียร์ก่อนโบเห็นหน้าเป็นไงสีเลย
<laughs>
ไม่ตีว่าแม่คนนี้แล้วอ่อน
ใครอยู่ดอกมีร้านมีสาสำรองอยู่
<laughs>
<laughs>
อ๋อ
แก้วหน้าม้าฮู้ว่าสิว่าหยังก่อ แก้วหน้าม้าฮู้ว่าผัวสิไปผัวสิไลนครหนีไปแต่งงานกินเลี้ยง
<laughs> อืม
ลาบุอื่นเลยตื่นเต้นนะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ลาน่ะวันที่แปด
เออ ตื่นเต้นหลายล่าเลยมืออื่น
โอเคครับแม่โอเคคร
เป็นไข่ไข่แตก
ั บบ๊ายบายคิดถึงเหมือนกันนะครับ
อืม ถ้าได้หัวคนเนาะ
เจอกันครับแม่ โอเคครับโอเคครับ
คุณแม่รุ่งนภาพญา อั่น อิหยังเกาะ คุณแม่รุ่ง คิดฮอดลูกชาย
คุณแม่ลุงเมืองยาโม
ก็เลยโทรมาเล่นนำ
คุณแม่ลุงเมืองยา
บ่
แล้วอยู่ใส่อ่ะแล้วอยู่
โม
เลาอยู่บุรีรัมย์บ่แม่นติรึโคราช
ศรีสะเกษสิ แม่แล้ว
โคราช
อ้อ
บอก
เลาอยู่อำเภอประทายบ่รึอำเภอหยังวะ
อำเภอพะไทยอำเภอใบปอ
นี่บ้านนั่นนี่นะ
ที่ไฟฟันบ่
เขาขายถูกถูกตอนนี้นะ
ที่ไหน
อยู่บ้านแถวนั้นเขาขายถูก
หนองคาย
พอแต่กินข้าวอิ่มแล้ว
ไปป่ายอด หอมละ
ป๊าด สอนเรากินอันนั้นสุกี้เนาะ สุกี้ถ้วยเดียวกินสามคน เลิศ
สิบนิ้วยอวันท่านอมเปรียบแล้วคือยาหอมแฟนมาลมจนแน่นอัง แฟนแฟนรอคอยฟังคู่ไก่ในมือนี่นิท่านจีเขาใส่ก่อนวงคู่ไก่เสยย้อนนิท่านเก่าเข้มสมัย คอยปรับปรุงไปตามยุคระหว่างคนเจริญแล้วเจริญแล้วเจริญ
เออ สิเจริญโพ
แล้ว ค่ะเราไม่ได้เว
ด ราคาร้านพู้นเดะล่ะ
ใส่
นี่ดิ
แวะอยู่ประวัติ
เอาเอาก่อนลำก่อนเนี่ยใหม่ก่อนนะ
รับบทท้าวผาแดงโดย นักพระเอกเสียงใสมานะชัยเพชรบ้านแพง
พบกับ
ก็ก็
นางนางเอกสาวเสียงยั่วยวนน้องลำดวนเพชรบ้านแพง
เออ
รับบทโดย
อะไรอาจารย์ คอยที่คือไปเตยเด้อมือแรกอีก
บัดเจ้าของเล่นเกมมานะห้องสวดสวดอยู่
คอยจะคือเตยเด้อมือแรกนี่เตรียมก่อนนะคอยเลยค่ะ
นางเอกสาวเสียงยั่วยวนสิเต้ยเพลงหยัง
ลำด่วนวอนแฟนเอ
อู้
อ
บ่ค่ะลำดวนตำใจว่าฮอดไสอยู่ค่ะหอมดอกลำดวน เอาคุณแม่แล้วคุณแม่แล้วนั่งถ่ายอย่างเดียวบัดกลับก็สิว่าซื้อน้ำแม่ว่าซั่นบัดได้กินข้าวแล้วคือย่างไก่แล้วว่ะ
เออ ซื้อน้ำก่อนวะ
ซื้อหยังอีกซื้อ
กับ บอแคนเนี่ย
แล้วบ่มีแบรนด์ขายเนาะ จั่งซี้แหละพี่น้อง คันได้มาอยู่นำกันเนาะ มันก็ม่วนตามประสาเด็กน้อยล่ะเนาะพี่น้อง
หนูบ่เห็นเป็นไง
ไก่ก็ม่วนไปนำเดะ ก็มีความสุขไปนำลูกนำเต้า
เป็นใช่ไหมสะ
ได้ยินเสียงหัวเสียงม่วนเสียงหยอกกันก็มีความสุขไปนำ ได้หัวได้ม่วนได้ยิ้มไป ลืมมื้อลืมวันก็หายเมื่อยอยู่เดะพี่น้อง ห่าลางเทื่อก็ดายอยู่นำลูกนำเต้า
บ่แม่นน้ำปีนี่
อยู่นำกันก็พอหมู่ สาวลำดวนก็พอหมู่ ก็พอได้มีหมู่เว้าหมู่หยอก แต่คันอยู่นำไก่กับ อ่า ท่านยศกับเจ๊ต่อนี่ จาลำดวนก็สิ สิบ่ค่อยมีเสียงปานใดพี่น้อง ก็สิอยู่ตาม
กินบ่กินบ่
อยู่ตามประสาเพิ่น เพราะว่ามันคือว่าล่ะเนาะ มันก็ มันคนละรุ่นกัน เพิ่นก็สิแบบว่าเกร็งเกร็งแหน่จักหน่อย สาวลำดวน แต่ว่าคันอยู่กับมานะนี่ หัวเต๊อะหัวเติ้น เว้านัวหัวม่วน รุ่นเดียวกัน คราวคราวเดียวกันมันก็ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ พาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิเดินทางไปต่อครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้พบพ้อกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ อ่า อำเภอห้วยทับทันเด้อครับเด้อ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้
สิบนิ้วยอวันท่านอมเปรียบแล้วคือยาหอมแฟนมาล้อมจนแน่นอังแฟนแฟนรอคอยฟังสาวน้อยเพชรบ้านแพงในมือนี่นิท่านจีเขาใส่ก่อนสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิได้ย้อนนิท่านเก่าแก้มสมัยคอยปรับปรุงไปตามยุคระหว่างคนเจริญแล้วเป็นหมอลำแถวนาพัฒนาบ่คือเก่าข้าเตือกใจหมู่เจ้าให้ไปเยี่ยมแวะยามอำเภอเพอำเภอโกสุมเด้อหมู่เจ้า
บ้านแพงเด้อหมู่เจ้า อำเภอโกสุม
ขึ้นจังหวัดมหาสารคาม
มาเยี่ยมยามเนาะถามข่าว
ไปน้ำนองน้องไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กนั่นเป็นชื่อให้พี่จำน้อจื้อไว้ขั้นไปบ้านให้ไปพักเสาโอ้ย
ลาลาลา
นี่นะ
นี่ลำ
ตัวฉันเองไม่ซื้อ
ลำทำนองขอนแก่นตัวตัวกับผมเองนั่นซื้อมานะชัยผู้ยิ่งใหญ่ในเมือง อ่าท้าวสามนแห่งนี้
บ่แม่น
พบกับครอบครัวกันให้เอกสาวยั่วยวน สาวรำดวน ใจเลยเลย
รับบท รับบทนางไอ
เว่าน่วหัวมวนกันไปพี่น้องพอได้หัวพอได้มวน
รับบท นางเอกสาวยั่วอย่างโกไก่
นางเอกสาวเสียงยั่วยวน สาวรำดวนเพชรบ้านแพง กับผลงานเพลงโชว์ใหม่ลำดวนตำใจ
เนี่ย
เอาเอาแม่เปิดพ่อเปิดตัวให้แล้วแม่เอาหอมก่อนลำดวนตัวนี้
อ๋อเออเอ
จะขึ้นต่ำปะนั้น
อเออ
เอาเอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออ
ใกล้แล้วล่ะ เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนก่อนเร็ว
หอมดอกลำดวนชวนให้คนหนึ่งคิดถึงแฟนเขาไปอยู่ต่างแดน นี่ล่ะถ้าเราอะไรละกัน
บ่ บ่แม่นต่าง
ต่างแดนต่างแด
เขาก็บอก
น
เขาไปอยู่
เขา
อยู่
ต่าง
ก็บอก
ต่างแดน
เขาก็บอกว่าต่างแดนต่างแดนอยู่
แดนเขาไปอยู่ต่างแดน
คือไปต่างแดนต่างแดน เขาบอกว่าต่างแดนต่างแดนนี่เอาไหมมันต้องได้ เอาไหม
หอมดอกลำดวนชวนให้
รอลำดวนชวนให้คนหนึ่ง
คะนึงคิดถึง
เออ
คิดถึงแฟ
แฟ นเ
น
เออ
ขาไปอยู่
เขา ไปอยู่ ต่างแดน
ต่างแด นคิดถึงแฟน
คิดถึงแฟนสาว
สาว
สาวศรีสะเก
ซีสะเก
เอ
ษ
ต
อ
อย่าลืมมาให้กำลังใจกันด้วยมือแรงซีสะเกต
แม่นศรีสะเกษพี่น้อง อยู่อำเภอห้วยทับทันนะครับมาให้กำลังใจที่ข้าสลายเพนแพงนะครับอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษในค่ำคืนนี้นะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจสาวลำดวนน้องมานะแต่กับที่มาสนายเพชรบ้านแพงเฮานะครับลำดวนตำใจขอว่าบ่จบง่ายดอกตั้งแต่สองท่อนนี่บ่ทันไปฮอดไสอยู่ นางเอกสาวเสียงยั่วยวนสาวลำดวนเพชรบ้านแพง ฝากไว้ในเด้อพี่น้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจตอนนี้เฮาก็ซวยเขาซวยรัดอิ่มแล้วสิเดินทางกันไปต่อ เดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่เขาให้กำลังใจแล้วก็พี่น้องใครที่ยังบ่ทันกด ติดตามช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official ฝากกดติดตามได้เด้อแล้วก็ช่องมานะลำเพลิน Official นะครับพี่น้องฝากไปกดติดตามให้กำลังใจแล้วก็สาวลำดวนอีกประมาณสิบห้าปีนะครับพี่น้อง
ปีหน้าเอ้ยปีหน้า
อีกสิบห้าปีก็สิเปิดช่องแล้วพี่น้อง
ติดตามเฟซบุ๊กไงเฟซบุ๊ก
ช่อง สาวลำดวนลำเพลิน Official อันนี้คือความคิดไว้พี่น้องจักว่าจะไปทายไผบุ
อ่ะบอเขาก็เป็นเท่าเขาก็เป็นเท่ากับเท่าโกมูเขาก็
บ่คิดคิดว่าคือสิทำหนดบ่มีเวลาถ่ายดอกพ่อไปความบางงั้นน่ะคือ
เออ
นอน
อ่าเขาเฝ้าพระอินทร์แล้วค่ะ เอาสำหรับครับพี่น้องเนาะวันนี้ก็สิพากันเดินทางกันไปต่อแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าครับเว้าน้องหัวมวนกันไปพ่อได้ห้องพ่อได้หัวนะครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ